ประเภทนินทาคนนี่ นะบอกเลยว่า ความง่วงเหงาหาวนอนนี่หายไปไหนก็ไม่รู้ นิวรณ์นี่ปิวเลยล่ะนิวรณ์นี่นะ อัศจรรย์พันลึกเลยล่ะ ไม่ธรรมดาหรอก ยิ่งได้จับคู่กันกับแม่ชีเจิ้นนี่นะ ทั้งวันก็ได้ หลวงตาบ่นให้ หลวงตาบ่นให้ครูบา กับครูบาดล สองคนนี้เนี่ยท่านว่านะ อย่าให้มันได้อยู่ด้วยกันนะอะไรนะ เนี่ยมันไม่ได้จับกลุ่มนินทาคนนี้ นิวรณ์หายหมดท่านว่าเนี่ย วันนั้นนั่งรถตู้ไปด้วยกันมีหลวงตาหน่อยหลวงตาแล้วก็ครูบา นะ หลวงตาหน่อยกับหลวงตาก็ซัดแหละทีนี้ นะ หลวงตาก็นินทาคนอื่นเหมือนกันนะกับหลวงตาหน่อยไงไอ้เราก็เลยขำขำหลวงตาเนี่ยสองคนเนี้ยก็เหมือนกันเราก็ว่า <laughs> เอออย่าว่าแต่เราเลยเถอะ <laughs> สองคนนี้ก็เหมือนกันเราว่า หลวงตาหน่อยขำ อย่านะ อย่าให้ได้แทงคืนนะคุยเรื่องอะไรดีล่ะฮะ <laughs> อยากฟังเรื่องอะไร ว่าจะ พูดนะว่าจะพูดเรื่อง วิธีภาวนาเรื่องอะไรมันคงไม่ได้แล้วล่ะมันมาเวนี้แล้ว <laughs> มันมาทางนินทาคนละ
เราแล้วเราจะจัดการคนที่นินทาเรายังไงครับครูบา
ฮะ จัดจัดการคนที่นินทาเราเหรอ
ครับ
จัดการไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เพราะเขานินทาเราไม่รู้จักไง ถ้าเขานินทา เรารู้จักเขาไม่เรียกว่านินทา เพราะฉะนั้นเราจัดการเขาไม่ได้ นะ <laughs> แต่เราจัดการเราได้ หากคำพูดใดคุยกันแล้วนี่นำไปสู่การผิดกันเนี่ยครูบาไม่พูดนะ ครูบาจะไม่พูดเลย หากพูดแล้วมันนำไปสู่ความขัดแย้งความผิดกัน อย่างครูบดลเนี่ยก็ไม่พูด ครูบดลก็พูดนะถ้าพูดไปเดี๋ยวมันจะผิดกันทางว่าอย่างนี้ ท่านก็จะหยุดพูด บางทีมันก็เผลอเราก็เตือนกันไง เราบอกโอ้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องพวกนี้หรอก เพราะพูดมันจะเป็นการเสี่ยม นะต่อให้คุยกันสองคนมันก็เสี่ยมตัวเองให้ผิดกับคนที่เรานินทา นะนี่สำคัญนะตัวเนี้ย นะ ต้องรู้จักใจตัวเองให้ได้ หากพูดแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า เรากับเขานี่เหินห่างกัน ใจไม่ไม่สนิทกัน อย่าพูด ไม่พูดดีกว่า ถ้านินทาเล่นๆมันไม่มีปัญหานะนินทาเล่นๆน่ะ พูดเล่นๆเนี่ยมันไม่มีปัญหามันมันรู้ แต่ถ้าพูดจริงจังมันก็รู้นะนินทาเขาแบบจริงจังเลยมันรู้ อันนั้นไม่พูด นินทาเล่นๆเนี่ยพูดได้ มันเหมือนกับ เว้าเพื่อนกันซื่อนะ นะ พูดถึงกันเฉยๆนี่ไม่มีปัญหา แต่นินทาแบบจริงจังแล้วจะนำไปสู่ความขัดแย้งกันนี่อย่าไปพูดเลย นะถ้าเริ่มรู้สึกว่าจะขัดแย้งกันแล้วหยุด นะครูบาก็จะเตือน บางทีครูบาดงก็จะพูดว่าไม่พูดดีกว่าเรื่องพวกนี้เดี๋ยวมันจะผิดกันเห็นไหมแล้วก็จะเตือนกันอยู่เสมอ
ถ้าเกิดนินทาเขาแล้วเราไม่ไม่ได้ขัดแย้งกับคนที่คุยด้วยครับครูบา มันก็จะไหลไปเรื่อยป่ะครับครูบา
โอ้ยคนมันจะนินทาผู้อื่นมันก็ต้องไปด้วยกันนั่นแหละ มันไม่มีทางจะมานินทากันเองหรอก เนี่ย เวลาคุยกันเนี่ยสองคนเนี่ยไอ้สองคนเนี่ยจะซูมหัว ซัดอีกคนหนึ่งที่ไม่อยู่ใครไม่อยู่ระวังให้ดี นั่นเรียกว่านินทา นะ มันไม่มีทางจะมานินทากันเองสองคนคุยกันสองคนจะมานินทากันเองก็ไม่มี อย่างนั้นมันเรียกว่านินทาที่ไหนนะ มันเรียกว่านินทาไม่ได้ แต่มันต้องดูนะนำไปสู่ความขัดแย้งครูบาดูตรงนั้นนะ คำพูดใดก็ตามหากนำไปสู่ความขัดแย้งครูบาจะไม่พูด เขาจะปล่อยให้ผ่านไป ต่อให้เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นก็ตาม เราก็จะปล่อยมันผ่านไปไม่พูด ถ้าพูดแล้วมันจะยิ่งล้าวฉานกันไปยิ่งแตกแยกกันไปหยุดพูดเลยไม่เอา เปลี่ยนเรื่องเลยหลวงตานี่จะเปลี่ยนเรื่องบ่อยมาก พอเริ่มพูดที่จะเกิดความขัดแย้งหลวงตาจะเปลี่ยนเรื่อง จะพูดไปเรื่องอื่นเลยอยู่ดีตัดบทไปเลยปุ๊บเลย จะรู้ดีว่าหลวงตาเปลี่ยนเรื่องไม่อยากคุยเรื่องนี้ละ ถ้าเราจะชี้ใส่นกชี้ใส่ไม้ไป ต้นไม้เขียวดีเนาะฝนก็ตกลงมาใบไม้ก็เขียวดีเนาะนี่ นะทุกคนจะรู้เลยว่าไม่ควรพูดเรื่องนี้แล้ว นะบางทีมันคุยจนมันเพลินไงจนเผลอไป นะ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นเรานั่งฟังหลวงตาหลวงตามีวิธีเบรกของท่าน นะ พูดเตือนสติกันนะไม่เรียกว่านินทา เรียกว่าให้ข้อคิด นะต่อให้เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงแต่พูดให้ข้อคิดให้เกิดให้ฉุดคิดขึ้นมาบ้าง อันนั้นไม่เรียกว่านินทา เรียกว่าให้สติปัญญา